ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆสายล่าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมตัวหนังสติ๊กรุ่น Power S1 นะครับตัวนี้นะครับผมจัดโปรลดราคานะครับผมอยู่ที่ 1,790 บาทนะครับผมจะได้ตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษจากรุ่นเดิมๆจุดไหนบ้างครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็อธิบายจุดต่างๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับจะยางที่ใช้ทั้งหมดนะครับจะเป็น 8 แรงนะครับลูกค้าสามารถอัพเกรดคือเพิ่มยางขึ้นได้นะครับ ตัวนี้มีช่องนะครับผมมีช่องเพิ่มยางนะครับสำหรับตัวนี้ผมจะให้ไปเป็นเซตของตัวกล้อง Red Dot นะครับผม1คูณ40 RD นะครับตัวนี้จะมีไฟแสง2สีนะครับผมจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สีแดงนะครับผมตัวนี้สามารถปรับความสว่างนะครับได้ทั้งหมด 5 step นะครับผมตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวแถมลูกติดนะครับผมขนาด 8 มิลนะครับให้1ขวดประมาณ 130 ลูกนะครับผมตัวนี้พิเศษจากตัวรุ่นที่ผมขายตัวเดิมต่างจากกันก็คือตัวท้ายนะครับ ผมจะอัปเกรดนะครับผมตัวนี้จะเป็นท้ายโลหะนะครับจะเป็นตัวเหมือนกับของรุ่น S6 เลยนะครับตัวนี้เป็นโลหะนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับตัวนี้อัปเกรดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ราคาเท่าเดิมนะครับผมขายราคาอยู่ที่ 1,790 บาทเท่าเดิมนะครับตัวนี้ท้ายนะครับสามารถหมุนได้ยืดได้นะครับพับได้เก็บพกพาสะดวกนะครับผมตัวนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสั่งซื้อชุดนี้นะครับคุ้มแน่นอนครับสำหรับชุดนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,790 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับทางเพจนะครับจะไม่มีช่องทางนะครับที่ให้ลูกค้าโอนก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นเก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับไม่มีการมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับเพจทางร้านนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เห็นเพจอื่นนะครับราคาถูกกว่าทางร้านนะครับอย่าหลงเชื่ออันขาดนะครับบางทีจะให้เราโอนเงินมัดจำก่อนนะครับทางร้านไม่มีนะครับผมสำหรับลูกค้าพี่ๆน้าๆท่านไหนนะครับที่สนใจเป็นเซตนี้นะครับรุ่น S1 นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งID Line นะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมให้ลูกค้ากดเลือกที่ตรงช่อง ID นะครับถ้าเลือกตรงช่องเบอร์โทรมันจะไม่ขึ้นนะครับผมID สั่งซื้อสินค้านะครับด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม